ครับ สวัสดี มื้อนี้ช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับสิพาพี่น้อง ไปเบิ่ง นะครับวิถี ไทบ้าน หลังจากที่ ดำนาแล้ว ได้ประมาณ สองอาทิตย์ น่าจะประมาณสองอาทิตย์พอดีมันสิบสี่มื้อ นะครับ บ่ทันได้ไปเบิ่งพอเทื่อนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิยังบ่เพราะปัญหาที่ที่พ้อคือ คันน้ำหลาย ก็คือหมากหอยกินหมากหอยเชอรี่กิน นะครับเฮ็ดให้เสียหายเฮ็ดให้พี่น้องที่ ดำนาเสียกำลังใจในเรื่องของ ความเสียหาย ก็คือหมากหอยกิน ตอนนั้นเป็นนาดอนนะครับที่พาพี่น้องไปเบิ่งหลังจากที่ปักดำแล้วแล้วก็ได้ทำคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่ง ในช่วงที่ตอน มือปักดำนะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิงามบ่หรือว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ เกือบสองกิโล นะครับเกือบสองกิโล เป็นเอ่อ น้องครับกำลังลกกาอยู่ครับกำลัง ลุย ลกกาดำไร่ดำนาอยู่บ่ทัน บ่ทันแล้วดอก บรรยากาศ ของผมเองก็บ่ทันแล้วแต่ว่ามันบ่มีกาดำบ่มีกาสีดำ ก็เลยจงไว้ แต่ว่าในมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง หลังจากที่ปักดำแล้ว ประมาณสิบสี่มื้อ เอ่อมื้อดำแล้วก็น้ำก็หลายพอสมควรอยู่ แต่บ่รู้ว่าน้ำบกเบิดหรือว่าจั่งใดเพราะว่าก็ ฝนก็บ่ตก ตกอยู่แต่หากบ่พอสิมีน้ำมีตอนอิหยังดอกตก รำไร พอแต่ บ่กรีดยางบ่ได้ซื่อๆแล้วบ่ได้ตก พอสิมีน้ำมีอิหยังก็นี่ก็เป็นนาดอน พี่น้องที่หว่านข้าวทันก็งามอยู่ดอก เป็นนาดอน เมื่อที่เพิ่นหว่านก่อนก็ข้าวงามแล้วก็ มีหญ้านำเพิ่นก็ตัดไปให้งัว ก็ได้สองเด้งได้สองอย่าง ได้หญ้าให้งัวแล้วก็ได้ ข้าวงามนำ คือตัดใบออกข้าวมันก็สิ แตกกอ ดีขึ้น นี่ก็ส่วนนี้ก็คือมันตัดตัดแล้วแปลง ทางไปก็สิลำบากแหน่ วิทย์จากนี้เป็น คอนกรีตก็สิเป็น ทาง ดิน ทางดินเหนียว ก็สิประมาณจัก สามร้อยเมตร ครับตอนนี้ก็มาฮอดนานะครับมามาฮอดนา ก็น้ำบกนะครับน้ำบกเบิด เอ่อหรือว่า หญ้าก็สิเกิดคักอยู่ดอกเดี๋ยวไปไปเบิ่งนำกัน หม้องนี้หม้องนี้อันนี้เป็นหม้องที่มื้อถ่ายคลิปน่ะ บ่ทันได้ดำครับหม้องนี้เพราะว่ามันกล้ามันบ่พอพู้นกล้ามันสิ ฮ้อนหม้องเขียวๆที่พี่น้องได้เห็นอยู่ เขียวๆอยู่พุ่นตัวนี้มาดำมาดำใหม่นะครับมื้อมื้อที่ทำคลิปน่ะเฮ็ดถ่ายคลิปน่ะ บ่ได้ดำในนี่มันบ่มีกล้า ตัวนี้มาดำก็ประมาณ แล้วจากนั้นก็ประมาณ จักมื้อ สามสี่มื้อเนาะ เป็นอาทิตย์บ่ จั่งได้มาดำ เพราะว่าเพื่อสิไปหากล้ามาได้ ก็น่าน่าจะเป็นอาทิตย์พู้นล่ะ มาดำทีหลัง แต่ว่าก็ ก็เริ่มเป็นแล้วเพราะว่ากล้ากล้าเอามาดำทีหลังนี่ก็กล้าบ่ บ่แข็งเท่า กล้ามูลก่อนกล้ามูลก่อนนั่นก็เป็นกล้าที่ อั่นกล้าตกในโพน ก็เลยมันแข็งกว่าเอามาดำมันก็เป็นเร็ว ตัวนี้กล้ามาจากคนละหม้อง เอ่อตอนมาดำน่ะก็มีน้ำน้ำหลายเดะนำหมู่นี้ น้ำหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ น้ำบก หญ้าเกิด นี่คือ วิถี ความ ยาก ในการเฮ็ดนา ที่มันยากก็คือยาก ปัญหาที่ดำนา ดำนาก็คือ คันนาลุ่มนาลุ่มก็สิเป็นบักหอยบักหอยหลายแต่ตัวนี้เป็นนาดอน บักหอยบ่ค่อยหลายแต่ว่าน้ำน้ำบก น้ำบกวันนี้หญ้าก็เกิด แต่ว่าก็ถือว่ายังยังดียังงามอยู่ ถือว่างามอยู่ ผมว่าน่าจะ น่าจะได้ได้หลายกว่าทุกปีอยู่ดอกเพราะทุกปี ในนี่แปลงแปลงนี่ก็ประมาณ พื้นที่ทั้งเบิดนี่สามไร่แปลงนี่ พื้นที่ทั้งเบิดสามไร่แต่ว่าอ่ามีโพนมีโพนสองโพนแล้วก็มีสา ก็น่าจะเหลือประมาณ สองไร่ เหลือเนาะเพราะว่าโพนกับสาโพนสองหน่วยกับสาหน่วยหนึ่งนี่ ก็ประมาณไร่หนึ่ง อันที่เหลือเป็นนานี่น่าจะประมาณสองไร่ ปีใดที่ได้เขาแน่ก็ ได้จักสอบได้ยี่สิบกว่ากว่าจุกเนาะรถเกี่ยว ปีปีนั้นปีนั้นได้ยี่สิบกว่าจุกนี่ล่ะ แต่ว่านอกจากหันมาก็มีแต่แต่ว่าหลังจากหันมากับปีละยี่สิบปีละ สิบกว่าก็มีบ่ถึงสิบก็ก็ยังเคยมีเลย เออถือว่าเป็นนาดอนที่ ที่ คันเป็นนาหว่านนี่อยากอยากยากแน่นอกจากว่าสิสมเหมาะอีหลี แต่ปีนี้คือบ่ได้หว่านเลยมา ไถฮุดไว้แล้วก็มา หากล้ามาดำกล้าเจ้าของก็บ่มีดอกหามาดำเอาแล้วก็พี่น้องมาซอย ก็ถือว่างามเด้ ผมว่างามเลยล่ะมาย่างมา มาเบิ่ง แต่คันเป็นกล้ากล้าเจ้าของ คันนี้คันได้ตกกล้าไว้เจ้าของนี่ถือว่างามก็ถือว่า ลดค่าใช้จ่ายไปหลาย ก็มีกล้ากล้าไปหาเพิ่นก็ ถือว่า ถือว่าโชคดีล่ะได้มาดำเนี่ยเพราะว่า พื้นที่ที่บ่ได้ดำนาหลาย เพราะว่ามันคน เฮ็ดนาบ่ได้ปีนี้ถือว่าหลายแรงเลยล่ะเพราะว่าเฮ็ด เฮ็ดนาสองเทื่อสามเทื่อก็ถืกฝนตก ก็บ่เกิดเกิดมาบ่ลองป้องแป้งก็บักหอยกิน ส่วนของของผมปีนี้ก็ แป้งนี่เลยคือบ่ได้หว่านเลย ตั้งมา อัน ดำ เนี่ย บุกบ่
บ่รู้
อันนี้บุก บุกก็กินได้อยู่ดอกแต่ว่าผมบ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องเคยกินบ่ ในอุ้มนั่นก็หลายน่ะบุก บุกอันมีก็มีพี่น้องเขาเพิ่นเอาไปกินอยู่ใด บุก แต่ผมก็บ่เคยกิน เคยกินแต่อีหลอก แต่บุกนี่บ่บ่เคยกิน ก็ตัวนี้คือเป็นของธรรมชาติ พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า
อ๋อ
งามได้จักเปอร์เซ็นต์ ผมก็ว่างามอยู่แล้ว งามเติบอยู่เนาะ รวมๆเบิ่ง ตัวนี้ ก็ประมาณจัก สิบสี่มื้อเนาะประมาณนั้นเนาะ สิบสี่มื้อ เอาม้วนม้วนที่ดำดำก่อนนี่แต่ว่าม้วนม้วน ม้วนอันนี้กล้าบ่พอนั่นที่ถ่ายคลิปมื้อนั้นน่ะบ่แล้วเสร็จน่ะ น่าจะเป็นอาทิตย์พู้นล่ะจั่งได้มาดำเพราะว่าเพื่อสิไปหากล้ามาได้ เพราะว่ากล้าเจ้าของบ่มีพอต้น พาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่า หลังจากที่ดำไปแล้ว ตอนมาดำน้ำน้ำก็หลายเติบอยู่เด้ แต่ว่ามื้อนี้มา มื้อนั้นประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ด ที่ดำแต่ว่ามื้อนี้วันที่ นี่วันที่เท่าไหร่วัน มื้อดำเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเนาะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมมื้อนี้วันที่เก้า เก้าสิงหา วันที่เก้าสิงหาครับ สิบสี่มื้อ ผมก็บ่ได้มาเบิ่งคือกันข้าแต่ยากจักยากอิหยังก็ไปเมียนอยู่หน้าใต้น้ำแหน่หน้าหน้าลุ่มพุ่น หากามาดำอยู่พุ่นคือกันแต่ว่าบ่แล้ว เมียนบักหอยเก็บบักหอยอยู่เบิดมื้อซุมื้อ ก็ถือว่าลำบากอยู่ดอกแต่ว่ามันก็เป็นวิถีของไทบ้านเนาะ ก็ถือว่า รวมๆแล้วผมก็ว่า งามอยู่ คุ้มค่าในการในการเฮ็ดอยู่ หลังจากที่บ่ได้ดำมาโอ้หลายปีแฮงนะ ถือว่าเป็นซาวปีพุ่นล่ะบ่ได้ดำ มีแต่หน้าหว่าน อืม ตัวนี้ถือว่า กลับมา ดำ ด้วย การหว่านบ่ทัน <laughs> หว่านบ่ทัน บางเทื่อมันก็มันก็บ่เหมาะคือกันเด้มันมันบ่ถูกสมเหมาะมันก็ เฮ็ดบ่ได้คือกัน นี่เพียงแบ่งครึ่ง แบ่งหม้องอันนี้กล้าบ่พอ มันก็สิแตกต่างกันหลายเติบอยู่กล้าก็คนละคนละหม้องมาคนละที่ กล้าตัวก่อนนี่ก็กล้างาม ก็ในนี้ก็บ่แม่นว่ากล้าม่วนเดียวนั่นเด้เพราะว่าก็มี มีเอื้อยเพิ่นลกให้อยู่อยู่นานั่นแหละข้าวหว่านเพิ่นเพิ่นลกมาซอยให้มา เพิ่นเห็นว่ามันว่างมันบ่พอเพิ่นก็เลยลก ซอยผู้ละเก้ามัดสิบมัดก็ได้หลายมัดมาเติมมาดำเติมได้ห้องน้อยหนึ่ง แต่ก่อนก็ อันกล้ากล้าหาที่แรกอันมือถ่ายคลิปนั่นก็ประมาณนั้นล่ะ ไปนี่ไปประมาณห้องหนึ่ง ตัวนี้เอื้อยเพิ่นเอื้อยกับหลาน ลกกล้ามาให้ ก็ได้ห้องน้อยหนึ่งก็ได้งามงามอยู่เพราะเขาเป็นเขา เขาหว่านเพิ่นเขาหว่านแต่หัวปีเพิ่นก็เพิ่นก็ลกให้นะ ก็มา พาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ตัวนี้ ก็ประมาณ เจ็ดมื้อ แต่ตัวนี้หญ้าโป่งหลายหญ้าโป่งหลายอยู่ อืมแนวเบิ่ง เพราะว่ามันโคกเนาะ นกอู้ของธรรมชาติ หลายโพด นกบ่ย้านคนสมัยนี้นกบ่ย้านคน แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยบ่ได้ดอกเห็นบ่ได้ดอก แล่นไล่เลยติ ตอนนี้ถือว่าหญ้าโปร่งแหน่อยู่ถ้าเบิ่งบัดมันขึ้นมาคักๆว่าสิหาวิธี เฮ็ดแนวใดคันเครื่องตัดก็คือสิ ถ้าเบิ่งรอเบิ่ง แก้ปัญหาไป เรื่อยๆแต่ฉีดยาคือบ่บ่ฉีดดอก เรื่องยาฉีดคือสิบ่ฉีดเลย เพราะว่าผมบ่ได้ฉีดยามาหลายปีแล้ว เฮ็ดแบบชีวภาพ ก็บ่ถึงกับว่า บ่ใส่ เคมีเลยเดะปุ๋ยก็ใส่อยู่แต่ว่าเรื่องยาฆ่าหญ้ายาหยังนี่บ่บ่เอาแต่ว่าปุ๋ยก็ก็ใส่อยู่บ่แม่นว่าเฮ็ดแบบธรรมชาติเลยบ่แม่น พาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตนำกัน อันนี้ ครับหลังจากที่พาพี่น้องเบิ่ง รวมแล้วสรุปแล้ว ถือว่างามอยู่ พอใจ พอใจพอใจในผลงานที่ได้ มาเฮ็ดได้เหนื่อย อ่าสิบสี่มื้อข้าวผมก็ว่างามอยู่ วันนี้ม่วนที่ม่วนใหม่ก็กำลังสิเป็นถือว่ากำลังสิเป็นเดี๋ยว หลังจากนี้ก็สิหาปุ๋ยหาหยังมามาใส่ เอ่อในมื้อนี้ก็ถือว่า พาพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งนำกันผมว่าผมก็บ่ได้มาเบิ่งคือกันเด้ มาเบิ่งนำกันเออก็ถือว่าโอเคนะ เอ่อก็ขอฝาก คลิปนี้นะครับไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งวิถีไทบ้านว่าการที่ วิถีไทบ้านการเฮ็ดไร่ไถนาบ่แม่นเรื่องที่ง่ายนะครับบ่แม่นเรื่องง่ายเพื่อสิได้มาเป็นเป็นข้าว นะครับก็ถือว่ายากก็ฝาก ช่องรัศมีไทยศรีสะเกษนะครับให้พี่น้องได้รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับนำเสนอวิถีไทบ้านนะครับ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งให้ลูกให้หลานเราได้เบิ่งต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ